ต้นละหมื่นห้า
ให้ดมดูได้เลยพี่สิวกิน อ่ะหนูดมดูก่อนเนี่ย
มิ้งเพิ่งเคยเห็นต้นกฤษณานะ <laughs> ไม่เคยเห็นเลยรู้แต่ว่าเขาเอามาทำน้ำหอม สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ มิ้งอยู่สนามหลวงสองค่ะ มิ้งจะพามาดูตลาดต้นไม้ของที่นี่นะคะ ตลาดต้นไม้ของสนามหลวงสองเนี่ยมิ้งมาบ่อยมากค่ะ แล้วก็จะมาคลุกอยู่ที่โซนนี้ค่ะ ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงปลายปีก็ไม่รู้ว่าตอนนี้นะคะ ราคาต้นไม้เนี่ยจะอัปเดตยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนะคะ การเดินทางค่ะ มิ้งเริ่มจากถนนบรมราชชนนีนะคะ ตรงสายใต้ใหม่ จะสังเกตในคลิปได้ทางซ้ายมือป้ายเหลืองๆนี่ค่ะ สามารถวิ่งได้ทั้งเส้นด้านในหรือว่าคู่ขนานด้านนอกนะคะ ขับตรงมาเรื่อยๆเนี่ยจะสังเกตเห็นบุญถาวร และก็ตรงมาอีกนะคะ จนเจอป้ายเส้นเลียบคลองทวีวัฒนาให้เลี้ยวซ้ายเข้ามาเลยค่ะ จากนั้นก็ตรงมาอย่างเดียวเลย จะผ่านไฟแดงอืมประมาณสองหรือสามไฟแดงเนี่ยมิ้งจำไม่ได้นะคะ ไม่แน่ใจ แต่ทางเข้าสนามหลวงสองเนี่ยจะอยู่ตรงไฟแดงพอดีค่ะ แล้วก็เลี้ยวเข้ามาเลยถึงแล้วค่ะ สนามหลวงสอง
โอ้โห
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรเหรอคะ
อันนี้เขาเรียกว่าลูกไก่ทองครับ
ลูกไก่ทอง
ใช่ตัวนี้
แพงไหมคะหนูถามราคา
ขายอยู่สามร้อยห้าสิบเอง เพราะว่าตัวนี้คือเขาเป็นเขาเป็นพวกไม้มงคล
อืม
ปลูกเพื่อว่าเสริมดวงหรือแบบเราทำอาชีพค้าขายหรือเรามีธุรกิจ
อ๋อ
เราก็ขอจากเขา
กระถางนี้สามร้อยห้าสิบ
ใช่ แต่ก็ถามว่าแพงมันก็ไม่แพงมันเป็นสวนหลวงรอเก้ามามาเมื่อที่มีงานเนี่ย ถามก็ถามนะหัวเท่าไหร่บอกหัวพันแปด
โอ้
อ๋อเขาเรียกเป็นหัว
ใช่ครับ เพราะตัวนี้มันเป็นมันมันเป็นพวกตระกูลเฟิร์น
อืม
แต่แต่ไม้ตัวนี้ขยายพันธุ์ไม่ได้นะ คือไม้ตัวนี้มันพวกคนเขาหรือว่าคนเขาจะขึ้นไปขุดตามบนยอดเขา
อืม
มันมันมันเป็นไม้ที่เพาะพันธุ์ไม่ได้
อ๋อ
อยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นเลย
ใช่
เลี้ยงยากไหมคะแบบนี้
ไอเลี้ยงเลี้ยงไม่ยากนะแต่ว่าเวลานั้นเราก็เวลาเมื่อถ้าเราจะลดน้ำเราจะลดน้ำเขาเราก็ เอา ตักหยอดกับคนโคนอย่าให้อย่าลาดเปียกขนนะถ้าเปียกขนเนี่ยขนเขาจะติด
อืม
ถ้ามีดบาดหรืออะไรเลือดออกเนี่ยดึงขนเนี่ยแปะหยุดเลย
อุ้ย
มันห้ามเลือดได้ด้วยนะไม้ไม้ตัวเนี้ย
อืม อืม ขอบคุณค่ะ ลูกไก่ทอง นี่กระถางใหญ่เหมือนกันนะ สามร้อยห้าสิบ ไม่ได้แพงนะ สวยด้วยแปลกดี นี่ต้นชายา
ยังไงพัทยา
ที่บ้านมิ้งปลูก
ก็ต้องไปตักก็ต้องไปตัก
สี่ต้นร้อยทั้งนั้นเลย อุ๊ย อันนี้เจ็ดต้นร้อยต้นละยี่สิบบาท นี่ก็น่ารักน่ารัก
อันนี้วิ่งมาเที่ยว
เนี่ยดู
ต้นนิดเดียว
ต้นน้อยนึงแต่น่ารักมาก
ต้นนี้ยาว
ใครชอบ cactus นะ อร่อยค่ะนี่อันนี้อะไรก็ไม่รู้ ต้นอะไรเอ่ย
ๆนี่ว่า
อุ้ยเล็กๆ น่ารักมาก ยังไม่รู้เลย อันนี้ อันนี้จะราคาเท่าไหร่ไม่รู้ อ๋อ รู้ชื่อแล้วนะ
ไหน
เขาเรียกว่าต้นปะการังสายรุ้ง
ไหน
ไม่
อ๋อ
ฝั่งนี้ก็ยังมีอีก
อันนี้เป็นต้นเล็กๆ
อันนี้เฟิร์นข้าหลวงเล็กๆนะ ต้นละสิบบาท
เท่าไหร่
นี่สิบบาททั้งนั้นเลย ดูสิ อันนี้ยี่สิบบาท สับปะรดสี โอ้ อันนี้ปีกนางฟ้า อันนี้นะขยายไวมาก ที่บ้านมิงปลูกไว้หน้าบ้านเต็มเลย นี่เปปเปอร์หยกยี่สิบบาท พรมญี่ปุ่น พรมญี่ปุ่นนี่มิงเพาะไว้หลังบ้านเต็มเลยค่ะ
นี่เขาปลูกเก่งมาก
อ่าใช่ มิงปลูกพรมญี่ปุ่นเก่งมาก โอ้ย อันนี้พรมออสเตรเลีย อันนี้ ริบบิ้นชาลีค่ะ หกสิบบาท
เป็นพันธุ์เล็ก
อืม
ๆน่ารัก
น่ารักมาก อ๋อ นี่ไง ถ้าสิบบวกยี่สิบรวมกันได้สิบต้นร้อย
อืม
ส่วนหนูคงไม่มีปัญญาซื้อ
ถามได้ค่ะพี่
อย่างนี้เขาเรียกอะไรเหรอคะ
อันนี้ม่วงเจริญค่ะ หรือว่าหลินซาน
อ๋ออย่างนี้
ค่ะ
อย่างนี้เท่าไหร่คะเนี่ย
อันนี้อยู่ที่ห้าพันห้า
ห้าพันห้าเห็นไหมราคาสูง
ใช่ ห้าพันห้า
เออแล้วอันไหนที่เขา
มีหลายราคา
นิยมปลูกกันบ้างเหรอ
นิยมก็มีม่วงเจริญ ม่วงเจริญค่ะ
ม่วงเจริญอันนี้
แล้วก็มีปรงญี่ปุ่น อ่าเบญจมาศเงินค่ะ
เป็นจมาศเงิน
เบญจมาศเงินก็คือตัวนี้
น่าจะต้นนี้แน่
อุ้ยสวยจัง
ใช่ อันนี้มีดอกสีเหลือง
อันนี้ราคาเท่าไหร่คะเนี่ย
อันนี้แปดร้อยห้าสิบค่ะ
สวย
ถ้าเป็นไซส์เล็กจะสี่ร้อยห้าสิบ
ๆไซส์เล็ก
อันนี้ปลูกยากไหมคะ
อันนี้ไม่ชอบน้ำแฉะตลอดเวลาพี่ พี่ต้องไว้แดดจัดหรือรำไรก็ได้ แดดจัดรดน้ำวันละครั้ง แต่ถ้ารำไรรดน้ำวันเว้นวันดี
ต้นที่แพงที่สุดในร้านนี่ต้นไหนอ่ะ
ก็มีต้นนู้น อ่า ต้นกระถางสีฟ้าค่ะ นั่นเป็นข้อต่อมดลูกมังกร
อ่า
ต้นนี้แพงที่สุด
อ่า ต้นนี้ต้นเท่าไหร่อ่ะ
ตัวนี้อยู่ที่หมื่นห้า
ต้นละหมื่นห้า
ค่ะ
ต้นนะ
ต้นละหมื่นห้า
พืชผักสวนครัว
ออกมาจากบอนไซนะคะ ก็ตรงนี้ก็จะแบบเป็นพืชผักสวนครัวนะคะ เป็นไม้ยืนต้นแบบทานได้ด้วย ต้นละสองพันห้าค่ะชมพู่สาแดงได้ไซส์นี้เลยเทียบกับตัวมิง นี่ มิงเคยซื้อ เฟิร์นข้าหลวงร้านนี้ไป ตอนนั้นกระถางละร้อย ใหญ่มากเลยนะเฟิร์นข้าหลวงที่มิงซื้อไป
นี่ร้านนี้เลยป่ะที่ซื้อ
ใช่ร้านนี้แหละที่มิงซื้อไป
เท่าไหร่นะ
ตอนนั้นมิงซื้อกระถางละร้อย
ตอนนี้ไม่รู้เท่าไหร่ละ
อันนี้ไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องถามเขา พี่คะเฟิร์นข้าหลวงตรงนี้เท่าไหร่อะคะ อ่ะยังราคาเดิมอยู่นะคะ ยังราคาหนึ่งร้อยบาทเท่าเดิมเลย
กุหลาบหลอด สี่สิบห้าบาท
อันนี้คลาสซูล่าใช่ไหมคะ เขาดูแลเป็นยังไง อันนี้สองต้นร้อยห้าสิบใช่ไหมคะ ต้นละสามสิบสี่ต้นร้อย
อันนี้กี่บาท
อันนี้ต้นละแปดสิบค่ะสองต้นร้อยห้าสิบ อันนี้สามต้นร้อย ดาว
ใช่อะสามต้นห้าสิบเนี่ย
เออสามต้นห้าสิบ
เออตอนนี้สามต้นห้าสิบ
โอ้
ราคาไม่แพงเลยนะ
ใช่ราคาไม่แพงเลย เหมาะกับจัดสวนช่วงที่จะแบบปีใหม่แบบนี้นะคะ
นะต้องมีไม้ดอก
ใช่ มิ้งอ่ะถ้าเกิดจะช่วงหนาวหนาวปลายปีต้นปีแบบนี้มิ้งจะชอบซื้อต้นไม้พวกนี้ไปแซมๆที่สวนหน้าบ้านเพราะว่ามันมันทำให้เราสดชื่นอ่ะ ต้นใหญ่ๆแบบนี้กี่บาทเหรอคะ ต้นใหญ่แบบนี้ร้อยห้าสิบนะคะ
นี่ไง เมื่อกี้กุหลาบมีเนี่ยก็
สีสดๆเนาะ ช่วงคริสต์มาสเนาะตอนเด็กๆอะมินชอบมากเลยแบบที่โรงเรียนจะชอบเอาไปแบบปูเป็นทาง ต้นปิโกเนียนะคะนี่ต้นละร้อยแปดสิบนะสวยเนาะ
อืมก็ก็ใหญ่อยู่นะเนี่ย
สวย
อืม
สีแดง ที่บ้านด้านหลังอ่ะ แดดไม่ค่อยมี เพราะฉะนั้นเนี่ยมิ้นก็จะปลูกพวกพรมญี่ปุ่น เฟิร์น อะไรอย่างเงี้ยขึ้นสวยมากเลยค่ะ แต่แบบพวกไม้ เอ่อ ไม้กินได้
ไม้แดด
<laughs> ผักสวนครัวเนี่ยตายเรียบนะ ข้างหลังบ้านมิ้งอะ ต้นนี้เหรอคะ แปดร้อย ใช่ไหมคะ
เนี่ยต้นนี้
นี่นะคะ สบายนาง แปดร้อยบาท ที่บ้านมิงนะ สบายนางแบบยาวกับสองเมตรแล้วค่ะ มิงปลูกเอง มิงซื้อเขาไปตั้งแต่กระถางเล็กๆนะ แล้วก็ตอนนี้คือแบบ สวยมาก อยากอวดมาก เดี๋ยวถ้ามีเวลาจะถ่ายสบายนางที่บ้านมาโชว์ ร้านเดียวกันหรือเปล่าคะ อันนี้เฟิร์นอะไรเหรอคะ
เฟิร์นบอสตัน
โอ้ยบอสตัน เห็นใบเขาเป็นด่างๆด้วย ใช่ไหมคะ บอสตันสีทอง กระถางนี้เท่าไหร่เหรอคะ ฮะ กระถางนี้สามร้อยห้าสิบ โอ้สวยมาก สวยมาก ดู แอมอยากให้เขามาดูใกล้ๆดูใบเขา เนี่ยมันเป็นลายเล็กๆๆๆๆๆๆเนี่ยมิงอยากได้อ่ะ
อ๋ออยากได้
ใช่
เนี่ยมันเป็นลายอย่างนี้
ใช่มันน่ารักมาก
นี่อันนี้เห็นชัดเลยนะ เป็นลาย
ขอบคุณนะคะ แล้วต้นนี้ต้นเท่าไหร่คะ อ๋อ ร้อยแปดสิบ แล้วอันนี้ต้นใหญ่ใช่ไหมคะ สามร้อยห้า เท่าไหร่นะคะ
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบ
ไม่แพง
ลูกฟิก
โอ้
เห็นไหม
นำโชค เหมือนนกเลยดูดิ
นี่ต้นเท่าไหร่หรอคะ
เออนกน้อยมันจะมีร้อย ห้าสิบกับร้อยหนึ่งครับผม โอ้นกมันเยอะนะ มีเจ็ดแปดตัวไอ้นี่มีเจ็ดตัว นี่
เหมือนนก
อันนี้ไม้แดดใช่ไหมคะ
ครับผมได้ครับ มันมานั่งประชุม
มันมานั่งประชุมกัน นี่ค่ะเล็บคุดลังกา เล็บคุดลังกานี่ตกต้นละเท่าไหร่คะ
ต้นใหญ่สองร้อยต้นเล็กร้อยหนึ่ง
ฮะ
อุ้ยถูกกว่าที่มีซื้อ
อันอันไหนไซส์หนึ่งร้อยเหรอคะ ไซส์หนึ่งร้อยนี่อันไหนอะ
อันเล็กกว่านี้
อันแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
อ๋อ อันนี้ไซส์ละร้อย แล้วแล้วอย่างเงี้ยคะ
อันนี้จะขายอยู่สองร้อย
โอ้
ไม่แพง
ไม่แพง
เออแต่ต้นนี้มันจะสวยกว่า
ใช่ใช่
เออต้นนี้กับต้นนี้ก็เหมือนกัน
รวมกันก็คงสี่ร้อยบาท ถามเลย
นี่คือดงยางอินเดีย
ถามได้นะคะ
ค่ะยางอินเดียกระถางเท่าไหร่ล่ะคะ
ตัวไหนคะ
ถ้าถ้ากระถางไซส์ใหญ่สุดนี่ราคาเท่าไหร่คะ
อันข้างบนนั่นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อันนั้น อันนั้น
โอ้สวยจัง
หกร้อยห้าสิบค่ะ
อ๋อ หกร้อยห้าสิบนี่คือกระถางใหญ่สุด
ร้อยห้าสิบค่ะ ร้อยห้าสิบแล้วก็จะลองลงมาก็ สี่ร้อยห้าสิบ
ค่ะ
สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบ
ค่ะ
แล้วน้องน้อยๆสุดเลยอะคะ
อันนี้สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบที่
อันนี้สองร้อย
สองร้อยโอ้สวยทุกต้นเลย
ถามได้นะคะอันนี้ก็เช็คไป
แล้วอย่างไซใบสักเนี้ยคะ
ไซบริษัทก็สองร้อยห้าสิบค่ะ
ไซส์นี้เลยเหรอคะ
ค่ะ
แล้วอู้อันเนี้ยค่ะ
อันนี้ก็สี่ร้อยห้าสิบ
ฮะ แล้วฟิโลเบอร์กันเบอร์กินเนี่ยคะ
โลโบกี้ก็สามร้อยค่ะ
อันนี้เลี้ยงยากไหมคะ
ไม่ไม่ค่อยยากค่ะแต่อย่ารดน้ำบ่อยเขาไม่ค่อยชอบน้ำเท่าไหร่
โอ้ อันนี้สวยมาก
โซนต้นไม้
ซอยสองสวนต้นไม้นะคะร้านทวีโชคถ้าเกิดใครหายางอินเดียนะคะแนะนำฟอร์มสวยทุกต้นค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
กุหลาบนี่
ค่ะ
ต้นละเท่าไหร่เหรอคะ
มีต้นละเก้าสิบบาท ถ้าเป็นเลื้อยก็ร้อยห้าสิบจ้ะ
อ๋อ
พันแปลกๆร้อยห้าสิบค่ะอย่างเป็นพันเลื้อยนะแต่มีกลิ่นหอมนะคะ
อันนี้เท่าไหร่คะเนี่ย
ดมดูได้เลย
ถ้าเกิดเป็นพันเลื้อยแบบนี้นะคะดอกตุ้มๆใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะร้อยห้าสิบค่ะ นี่ต้นละร้อยห้าสิบใช่ไหมคะ
ค่ะ นี่ค่ะ พันนอกค่ะ
ร้อยห้าสิบ
นี่ค่ะ ไอ้ยี่หุบสวรรค์ เป็นพันไม้หายาก แล้วก็ตัวพวกเนี้ยค่ะ เป็นมณฑาทรัพย์สวรรค์เนี่ยเดี๋ยวดอกสวยๆเนี่ยนะคะ เนี่ยค่ะอย่างเงี้ยค่ะ สวยเลยค่ะ
โอ้
ดอกยักษ์เลยค่ะ เท่าไหร่ พวกนี้จะเป็นห้าถึงหกร้อยบาทหกร้อยบาท
หกร้อยบาท
เป็นพันธุ์พิเศษค่ะ
แก้วเจ้าจอมนะคะ ต้นใหญ่ขนาดนี้ฟอร์มสวยแบบนี้นะคะ เจ็ดพันห้าร้อย ค่ะ นี่ดอกเป็นอย่างนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ย สีฟ้าน้ำทะเลแบบนี้นะคะ
ตัวนี้ของ พันดอกใหญ่จำปีดอกยักษ์
จำปีดอกยักษ์
จำปีสีนวลดอกหอมๆดมได้เลย
เอาเบอร์วาง
นี่ระวัง
จำปีสีนวลใช่ไหมคะ
หอมด้วย
ทำอย่างนี้ ไซส์นี้สามร้อยนะคะ ถ้าเกิดอยากได้ใหญ่ใหญ่อย่างเงี้ย
อืม ส่วนใหญ่จะเป็นพวกหกร้อยหกร้อยห้าร้อยอย่างเงี้ยสีขาวสีนวล
ต้นกฤษณา
กฤษณาเป็นไม้โบราณไม้ไม้ไม้ยืนต้นกฤษณาบุญนาค
กฤษณาแบบ
อันนี้หมาที่เขาทำไม้หอมน้ำมันหอมใช่ใช่เนี่ยค่ะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ ต้นกฤษณานี้ต้นเท่าไหร่คะ
อันนี้เจ็ดพันรวมปลูกส่งค่ะ
ต้นนี้นะคะเจ็ดพันรวมปลูกแล้วก็ส่งนะคะ มิ้งเพิ่งเคยเห็นต้นกฤษณานะ <laughs> ไม่เคยเห็นเลยรู้แต่ว่าเขาเอามาทำน้ำหอม
อ่า
อ๋ออันนี้มีลูก
ค่ะ
กระดิ่งนางฟ้านี่ต้นเท่าไหร่คะ
สี่พันห้าค่ะ
สี่พันห้า สูงแบบ องุ่นทะเลนี่ต้นเท่าไหร่คะ
อันนี้ค่ะพวกนี้หกร้อยค่ะคู่ละพันค่ะ
โอ้ นี่อยากให้มาดูว่าหกร้อยนะสูงแค่นี้นะ ใบคล้ายๆใส่ใบสักนะ แต่ว่าลูกเขาอะกินได้ด้วยนะ
ใช่ กินได้ค่ะ
นี่แมคคาเดเมียมีมะเดื่อฝรั่ง
นี่
นี่แม่เดือฝรั่งนี่แมคคาเดเมีย
อันไหนแมคคาเด นี่แมคคาเดเมีย
อ่าแมคคาเดเมีย
นี่ต้นเท่าไหร่คะ
แมคคาเดเมียพวกนั้นสองร้อย
สองร้อยบาทนะคะ
นี่ผักหวานป่า
ผักหวานป่าอืม
ผักหวานที่เราแกงกินไงในในรุ่นอย่างเงี้ยผักหวานป่าสวย นี่ไงตะขบยักษ์พันธุ์เวียดนามลูกจะเท่าเหรียญสิบต้นไม่ใหญ่แต่กินลูกได้ออกพวงเหมือนองุ่น
ตะขบยักษ์พันธุ์เวียดนามนะคะ
อืม
พี่เขาบอกว่าลูกเท่าเหรียญสิบแบบนี้เลยนะ
เหรียญสิบเลยแล้วก็กินได้แต่มันออกเป็นพวงเหมือนองุ่น
อืม
ต้นไม่ใหญ่เลี้ยงในกระถางก็ได้ ลงดินก็ได้แต่มันกินได้ด้วยเอาไปใส่ในกรงนกให้นกกินได้ค่ะ
อ๋อ โอ้อย่างนี้ต้นเท่าไหร่คะ
อย่างนี้สามร้อยค่ะ
สามร้อยบาทค่ะ
ค่ะ จำปา ออกดอกสวย หอมหอม นี่เห็นไหมดมดูได้เลยพี่สูกินอ่ะหนูดมดูก่อนเนี่ย ว่ามันหอมจริงๆไหม
อืม
อันนี้พันแคะนะ
หอมหอมมาก
ออกดอกทั้งปี พันแคะมันเป็นพันแคะ
จะปลาอินโดแคะ
ใช่พันแคะแคะ
เท่าไหร่อะ
เท่าไหร่คะต้นนี้
พวกนี้ก็จะเป็นสามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อยค่ะ
สามร้อยห้าสิบ
ถ้าใหญ่ๆก็ห้าร้อย
อืม
อันนี้คือจำปีจิ๋วจำปีที่มันไม่โต
อ๋อเขาก็จะเป็นแบบ
ใช่เนี่ยดอกกำลังออกเลยค่ะเนี่ยดอก
อ๋อเขาก็จะเป็นดอกเล็กๆแบบนี้เป็นจำปี
ใช่ อันนี้ก็คือบุหงาแต่งงาน นี่ดอกมันอยู่นี่
อืมวงงานแต่งงาน
ใช่ไม้ไทยไทยโบราณโบราณนี่ดอกกำลังบานๆสีเหลืองๆนี่
โอ้ต้นนี้สวยจังเลย
แต่มันเป็นพันธุ์โบราณนะผู้ซ้อนพันธุ์ผู้ซ้อนพันธุ์โบราณ
อันนี้เหรอคะ พุทราพันธุ์โบราณนี่ตกต้นเท่าไหร่คะเนี่ย
ใช่ ถ้าอย่างนี้ก็ต้นละร้อยค่ะ
ต้นละหนึ่งร้อยบาท
ค่ะถ้าไซส์ใหญ่ก็สามร้อย
อืม
อืม
อันนี้หนูเวลาปลูกแล้วดอกมันชอบร่วงก่อนจะบานนี่เพราะอะไรคะ
เพราะว่าถ้ารดน้ำเยอะๆมันจะร่วง
อ๋อ
แต่ถ้าผู้ซ้อนธรรมดาใบมันจะไม่มัน ถ้าผู้ซ้อนพันธุ์โบราณเนี่ยปากคลองตลาดเขาจะไปใส่ไอโอเอซิสเสียบขาย
อืม
แต่ถ้าผู้ซ้อนพันธุ์ใบกลมนะเขาไม่เอาไปขายกัน
อืม
อันนี้พันธุ์รุ่นเก่า
อืม
พันธุ์รุ่นเก่าๆมันจะเป็นอย่างนี้
อืมใบมันมันมัน
อ๋อที่หนู
ใบมันจะมัน
ร่วงบ่อยร่วงบ่อยเพราะว่าไปรดน้ำเขาเยอะ
ๆใช่รดน้ำเยอะๆมันจะมันจะหลุด
มีต้นประยุง
อืมทำ
เนี่ย
เขาเอาไปทำธูปหอมนะคะ
ทูบหอม ใช่ มันจะเป็นหอมๆไม้โบราณโบราณ
นี่ไงมันมีเมล็ดเนี่ย
นี่ตกต้นเท่าไหร่คะ
ร้อยสี่สิบบาท
ต้นประยุงนะคะร้อยสี่สิบบาท
ประโยง ใช่ มันเป็นไม้ไทยๆต้องสนใจ
ถ้าเกิดใครชอบพันไม้ไทยโบราณหรือว่าพันไม้หายากนะคะ แนะนำร้านนี้เลยค่ะ
ไม้ผลก็เยอะไม้ดอกก็เยอะ
แม่ค้าน่ารัก ไม้ผลก็เยอะไม้ดอกก็เยอะแถมให้ข้อมูลให้รายละเอียดแล้วก็บอกทุกอย่างบอกวิธีการปลูกด้วยนะคะ น่ารักมากค่ะ แนะนำให้มาฝากร้านหน่อยไหมคะ
ได้ค่ะ
ค่ะ
ดูได้นะคะ เข้ามาชมได้ค่ะ เปิดทุกวันนะคะ ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ เก๊กฮวยก็มีเนี่ย
เก๊กฮวย
เนี่ย เก๊กฮวยที่เรากินน้ำเก๊กฮวยไง
อ๋อ
กำลังออกดอก นี่แหละเก๊กฮวย
เก๊กฮวยนี่ต้นเท่าไหร่คะ
ร้อยเดียวค่ะ
ร้อยเดียวค่ะต้นเก๊กฮวยนะ
ค่ะจะสนใจก็สั่งได้มันมีอยู่แล้ว
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
ก็มินก็ไล่เดินจนตอนนี้นะคะร้านอะทยอยปิดเรียบร้อยแล้วนะคะ คืออยู่จนคุ้มเลยค่ะ ก็ถ้าเกิดใครอยากได้ต้นไม้สวยๆนะคะ ราคาก็คละๆกันไปนะคะ ก็แนะนำให้มาที่สนามหลวงสองนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากติดตาม Minky Channel ด้วยค่ะ